If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า
นาโช มันเรอัลเข่าของผมส่งสัญญาณชัดเจนเลย ว่าผมไม่สามารถเล่นฟุตบอลได้อีก นาโช มันเรอัลอดีตแบ็กซ้ายดาวดังของปืนใหญ่ประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการในวัย 36 ปี หลังเจอปัญหาบาดเจ็บรุมเร้า จนพลาดเล่นตลอดทั้งซีซั่นที่แล้ว แบ็กซ้ายประสบการณ์สูงชาวสเปนิชวัย 36 ปี ที่เคยโด่งดังกับปืนใหญ่ ประกาศเลิกเล่นฟุตบอลอย่างเป็นทางการ เมื่อวันอังคารที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมา หลังมีปัญหาบาดเจ็บเรื้อรังที่หัวเข่า มอนเรอัลยกเลิกสัญญากับเรอัลโซเซดาดเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคม หลังเจอปัญหาบาดเจ็บรุมเร้าที่หัวเข่า จนไม่ได้ลงเล่นตลอดทั้งซีซั่น 2021-2022 ที่ผ่านมา และล่าสุดอดีตสตาร์ไอ้ปืนใหญ่ตัดสินใจหันหลังให้กับอาชีพนักฟุตบอลเรียบร้อย หัวเข่าของผมได้ส่งสัญญาณบอกผมอย่างชัดเจน ว่าผมไม่สามารถเล่นฟุตบอลต่อไปได้อีก ผมโกรธหรือปานาเหรอไม่เลย ผมรับฟังมัน ผมยอมรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และอยากขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ข้อความบางส่วนจากอินสตาแกรมของมอนเรอัล ทางนี้มอนเรอัลเริ่มต้นอาชีพนักฟุตบอลกับโอซาซูน่า 2006-2011 ก่อนย้ายไปมาลากา 2011-2013 และไปโด่งดังสุดขีดกับปืนใหญ่ 2013-2019 ซึ่งเจ้าตัวได้แชมป์ FA คัพ 3 สมัย จากนั้นกลับบ้านเกิดมาเล่นให้กับเรอัลโซเซดาด 2019-2022 เป็นสโมสรสุดท้าย นอกจากนี้มอนเรอัลมีสถิติลงเล่นให้ทีมชาติสเปน 22 นัดทำได้ 1 ประตู วิลเลียน อดีตปีกปืนใหญ่และเชลซีฉีกสัญญาทีมบ้านเกิดหวังคัมแบ็กลีกยุโรป อดีตปีกดังของเชลซีและปืนใหญ่ทำการยกเลิกสัญญากับทีมบ้านเกิด และเตรียมบินกลับมาค้าแข้งในยุโรปอีกครั้ง วันเสาร์ที่ 13 สิงหาคม 2565 ฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวสายฟุตบอลชื่อดัง รายงานว่าวิลเลียน อดีตปีกสารพัดประโยชน์ของเชลซีและปืนใหญ่ ที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับโครินเธียน ทีมดังในบราซิล บ้านเกิดของนักเตะ ตัดสินใจที่จะฉีกสัญญา และแยกทางกับต้นสังกัดไปแล้ว โดยมีรายงานว่าทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องต้องกัน ที่จะลงนามยกเลิกสัญญากันในครั้งนี้ และนักเตะมีเป้าหมายที่จะกลับมาค้าแข้งในยุโรปอีกครั้ง ซึ่งยังไม่มีรายงานว่าจะเป็นสโมสรไหน แต่ทางเอเย่นต์ของนักเตะได้พยายามอย่างเต็มที่ ที่จะพาแข้งรายนี้กลับสู่ลีกยุโรปอีกครั้ง สำหรับวิลเลียนได้จากลาปืนใหญ่ไปเมื่อปี 2021-2022 เพื่อกลับไปค้าแข้งกับโครินเธียน ทีมในบ้านเกิด และทีมสมัยที่แจ้งเกิดในอเมริกาใต้ ก่อนจะไปค้าแข้งในยุโรปสมัยดาวรุ่ง ซึ่งเจ้าตัวฝากผลงานในซีซั่นที่ผ่านมาไว้ที่ 36 เกม 1 ประตู 4 แอสซิสต์เท่านั้น วิลเลียน แนวรุกจอมเก่าวัย 34 ปี อดีตนักเตะเชลซีและปืนใหญ่ ตอนนี้ได้มาซ้อมกับสโมสรฟูลแลม หลังจากเขายกเลิกสัญญากับสโมสรโครินเธียนไปเมื่อสัปดาห์ก่อน เวลานี้ทางฟูลแลมมีปัญหาผู้เล่นริมเส้นบาดเจ็บ ทั้งโซโลมอนและวิลสันทำให้มีโอกาสที่วิลเลียนจะเซ็นสัญญากับฟูลแลม แอสตันวิลล่าเตรียมยื่นข้อเสนอดึงตัวโฮดิ้งร่วมทัพหลังติเอโก้คาร์ลอสพักยาว สโมสรแอสตันวิลล่าตกเป็นข่าวขอซื้อตัวรอมโฮดิ้งแนวรับปืนใหญ่ เพื่อทดแทนติเอโก้คาร์ลอสที่ต้องพักยาวหลายเดือน แนวรับชาวบราซิลวัย 29 ปี ได้รับบาดเจ็บในเกมเอาชนะเอเวอร์ตัน 2-1 และได้รับการระบุว่ามีอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายอย่างรุนแรง และต้องเข้ารับการผ่าตัด ซึ่งอาจต้องพักนานถึง 6 เดือนด้วยกัน อย่างไรก็ตามพวกเขาก็มองหาทางเลือกในการเสริมทีมในตำแหน่งนี้ไว้แล้ว ในช่วง 2 สัปดาห์สุดท้ายของการซื้อขาย ตามรายงานจากสื่ออังกฤษระบุว่าพวกเขาให้ความสนใจรอมโฮดิ้งวัย 26 ปี ซึ่งตกเป็นตัวสำรองในทีมปืนใหญ่ไปแล้วในซีซั่นนี้ โดยนักเตะมีสัญญาถึงกลางปี 2024 นอกจากนี้ยังมองอีกทางเลือกคือเจสัน เดนายเยอร์แนวรับเบลเยียม ซึ่งหมดสัญญากับลียงในซีซั่นที่ผ่านมา แอสตันวิลล่าจะใช้งานเทโรนมิง กับเอสลีคอนซาเป็นคู่กองหลังตัวกลาง รวมทั้งคาลัมแชมเบอร์อีกหนึ่งคน ที่หากได้ตัวโฮดิ้งมาร่วมงานจริง จะกลายเป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งของทั้งสองคน จะเคยเล่นร่วมกันในทีมอาร์เซนอลมาก่อน บางเอลเผย เตะบอลเทพตั้งแต่ 3 ขวบ ยิงคู่แข่งไม่ต่ำกว่า 7-0 โมฮัมเหม็ดเอลเนนี่กองกลางของปืนใหญ่ เผยความฉกาจในเชิงลูกหนังของตัวเอง ว่ามีมาตั้งแต่ยังไม่เข้าโรงเรียนอนุบาล ทั้งถูกปลูกฝังหัวใจนักสู้จากบิดาอดีตนักเตะ ซึ่งเป็นโค้ชให้คนแรกๆ เอลเนนี่เล่นด้วยสัญญาปีสุดท้ายกับปืนใหญ่ก็จริง แต่อยู่ในแผนงานของเฮดโค้ชมิเกลอาริต้าเพราะทราบว่าทั้งโทมัส ปาเตและกานิชาก้าคงยากยืนระยะทางซีซั่นแบบไม่เจ็บไม่แบน ซึ่งพอมีโอกาสได้เปิดใจกับหนังสือแมตช์เดย์ทางดาวเตะวัย 30 กะรัตก็ย้อนความว่ากว่าจะมาเป็นดีกรีทีมชาติอียิปต์ผู้ตลอนแข้งต่างแดนตั้งแต่อายุน้อยนั้น ถูกพ่อบ่มมาแบบไหน ผมเริ่มเล่นฟุตบอลตอนอายุ 3 ขวบ เมื่อเอาดีทางนี้ทุกคนทางคุณพ่อเพื่อนพ่อก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าเป็นเด็กมีพรสวรรค์เอลเนนี่เปิดใจ ตอนนั้น 3 ขวบก็จริงแต่ยิงบอลแน่นแล้ว ปกติไว้เท่าผมยังทำได้ไม่ดี ส่วนหนึ่งคงเพราะเริ่มจากบอลหนังแท้ๆเลย ย้อนนึกถึงตอนนั้นมีคนมาบอกเหมือนกัน ว่ามีทรงเป็นนักเตะคุณภาพ ตัวเองก็เริ่มฝึกทักษะลูกหนังกับสโมสรใหญ่ชื่ออัลอาลี ที่นั่นปลูกฝังให้ผมคิดว่าอยากเล่นระดับสูงอยู่เสมอ มันคือความท้าทายของชีวิตอย่างแท้จริง พอตัวเองเริ่มก็จากทีมใหญ่ ได้เรียนรู้หัวจิตหัวใจของการเป็นผู้ชนะตั้งแต่อายุยังน้อย เป็นสิ่งแรกเลยที่ซึมซับฐานะนักเตะ เรื่องที่จะเล่านี้ไม่ได้เอาขำ แต่กับสโมสรแรกหากเราชนะแค่ 7-0 ก็โดนลงโทษแล้ว เพราะพวกเขาเรียกร้องมากกว่านั้นจากเรา แม้เป็นแค่ระดับเยาวชน ถล่ม 7-0 ยังไม่พอ สภาพแวดล้อมแบบนั้นสร้างอะไรบางอย่างในตัวผม ต่อให้หลังจากชนะคู่แข่งลูรูโค้ชก็มาเอะใจว่า พวกนายสามารถเอาชนะได้มากกว่านั้นทำไมไม่ทำ เชื่อไหมโดนตั้งแต่อายุแค่ 6-7 ขวบ มันเลยก่อร่างกายเป็นหัวจิตหัวใจนักสู้ของผม บางโมอาจได้เล่นสม่ำเสมอตอนปรีซีซั่น แต่เวลานี้ก็รอเกมอย่างเป็นทางการของซีซั่น 2022-2023 เพราะ 180 นาทีที่ผ่านมายังไร้โอกาสลงแข่ง นี่แหละของจริง ริโอชมซาลิบายังมีสมาธิอยู่กับเกมดีมาก แม้ทำเข้าประตูตัวเอง ดูภาพรวมถือว่าเริ่มต้นได้ยอดเยี่ยม ริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังทีมชาติอังกฤษและแมนยู แสดงความเห็นล่าสุดผ่านไฟล์ใน YouTube ของเขา เกี่ยวกับวิลเลียมซาลิบา กองหลังฝรั่งเศสวัย 21 ปี ที่เกรี่เนวิลยกย่องว่าเหมือนกับเขาตอนเป็นสมัยดาวรุ่ง แม้จะมีจังหวะผิดพลาดครั้งใหญ่ทำเข้าประตูตัวเอง แต่วิลเลียมซาลิบายังคงสามารถแสดงศักยภาพที่ยอดเยี่ยมหลังจากเหตุการณ์นั้น นี่แหละผู้เล่นดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของลีกสูงสุดฝรั่งเศสเมื่อปีที่แล้ว แต่เขามีหลายอย่างที่ต้องทำเพื่อจะพิสูจน์ตัวเองว่าเขาดีพอสำหรับที่ปืนใหญ่หรือไม่ แต่ยังไงก็ตาม ถือว่าเขาเริ่มต้นกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ดีมากๆ ทวิตเตอร์แฟนบอลปืนใหญ่ตั้งข้อสังเกตว่าก่อนหน้านี้นีสไม่เคยให้ความสนใจนิโคลัสเปเป้ปีกขวาไอวอรี่โคสต์วัย 26 ปีไปร่วมทีมเลย แต่พออาร์เซนเวนเกอร์โผล่ปรากฏที่สนามฝึกซ้อมของสโมสรนีสเพียงไม่กี่วัน นีสยื่นข้อเสนอขอยืมตัวนิโคลัสเปเป้ไปร่วมทีมทันที โดยทวิตเตอร์ดังกล่าวคาดการณ์ว่าอาร์เซนเวนเกอร์นั้นอาจอยู่เบื้องหลังในการผลักดันให้นีสยืมตัวนิโคลัสเปเป้ไปร่วมทีมในครั้งนี้ก็เป็นไปได้ เป็นการคาดการณ์แต่มีโอกาสที่เป็นไปได้เช่นกัน เพราะอาร์เซนเวนเกอร์ค่อนข้างกว้างขวางในวงการฟุตบอลฝรั่งเศส แม้เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการดึงเปเป้ร่วมทีม แต่เรื่องนี้เป็นผลดีต่อทุกฝ่าย ทั้งนีส เปเป้ และปืนใหญ่ เขาแค่เป็นคนกลางทำให้ดีลเกิดขึ้น จับตาเปโดเนโตเพื่อนฟาบิโอวิเอราเทพโรมาโนยันวูฟมีโอกาสขายก่อนตลาดปิด ฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวอิสระชื่อดังรายงานล่าสุด ว่าเปโดเนโตปีกชาวโปรตุเกสวัย 22 ปี ซึ่งสามารถเล่นได้ทุกจุดในเกมรุก มีโอกาสเป็นไปได้ที่ทางวูฟแฮมตันจะพิจารณาปล่อยตัวเขาออกจากทีม หลังจากทีมมีการใช้เงินก้อนโตคว้าตัวกอนซาโล กัวอาเดสจากบาเลเซีย และใช้ในการปิดดีลมาติโอส นุนเยสจากสปอร์ติ้งลิสบอนสำหรับเปโดเนโตทางด้านวูฟแฮมตันจะประเมินในเรื่องอนาคตการค้าแข้งของเขาในอีกไม่กี่วันข้างหน้า และอาจมีความสนใจที่เกิดขึ้นในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนตลาดปิด เคยวิเคราะห์ไว้ว่าเป็นผู้เล่นอาวุธหนักไม่แพ้ราฟินญาและที่สำคัญคือมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมีอายุที่น้อย และเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกับฟาบิโอ วิเอราด้วย ที่สำคัญที่สุดเขาเป็นแฟนบอลปืนใหญ่ ตำนานแห่งปืนใหญ่ในวันที่ 17 สิงหาคม 2022 เป็นวันคล้ายวันเกิดของเธียรี่ อองรี ตำนานดาวซัลโวตลอดกาลสโมสรอาร์เซนอลและตำนานผู้เล่นที่ดีที่สุดตลอดกาลแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ จากร่วมโหวตของแฟนบอลทุกสโมสร ซึ่งมีอายุครบ 45 ปี ผลงานเธียรี่ อองรีในสีเสื้อปืนใหญ่ 376 เกม 334 มีส่วนร่วมกับประตู 228 ประตู 106 แอสซิสต์ 4 ซีซั่น ดาวซัลโวพรีเมียร์ลีก 3 แชมป์ FA ครับ 2 แชมป์ FA คอมมูนิตี้ชิลด์ 2 แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ 1 แชมป์ไร้พ่าย